Aukey รุ่น pb-n93 Power Bank ความจุสูง รองรับชาร์จเร็ว Power Delivery และ Quick Charge 3.0 SCP มาพร้อมพอร์ต USB-C และพอร์ต USB-A ชาร์จพร้อมกันได้ 3 อุปกรณ์ ดีไซน์กระทัดรัด มีระบบป้องกันครบ ใช้งานได้หลากหลายทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และอุปกรณ์ขนาดเล็ก โดย Power Bank รุ่นนี้มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมป์จ่ายไฟสูงสุดที่ 22.5 วัตต์ ชาร์จสมาร์ทโฟนได้ประมาณ 3-5 รอบ และรองรับเทคโนโลยี Power Delivery 20 วัตต์ และ Quick Charge 3.0 SCP สำหรับการชาร์จด่วน มีจำนวนพอร์ตทั้งหมด 3 ช่อง โดยมีพอร์ต USB-C 1 ช่อง และพอร์ต USB-A จำนวน 2 ช่อง สามารถชาร์จพร้อมกันได้ถึง 3 อุปกรณ์ รองรับการชาร์จเร็วที่หลากหลาย โดยมีทั้ง Power Delivery 3.0 Quick Charge 3.0 SCP Fast Charge Protocol ชาร์จ iPhone 0-50%ภายใน 30 นาที พร้อมรองรับอุปกรณ์หัวเว่ย Android iPad และอุปกรณ์อื่น ๆ อีกมากมายเลยค่ะ มีพอร์ตชาร์จเข้าได้ทั้งพอร์ต USB-C และ Micro USB รองรับการชาร์จเข้าเร็วสูงสุดที่ 18 วัตต์ มีโหมด LCCM สำหรับอุปกรณ์กระแสต่ำกว่า 60 มิลลิแอมป์เช่น หูฟังหรือสมาร์ทวอทช์นั่นเองค่ะ Power Bank รุ่นนี้มีดีไซน์กระทัดรัด น้ำหนักเบาเพียง 386 กรัม ทำให้พกพาสะดวกมาก ๆ มีระบบป้องกันอัจฉริยะจากไฟรั่ว ไฟช็อต ความร้อนเกินและชาร์จเกิน พร้อมได้มาตรฐานมอกและมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลอีกด้วยนะคะ และถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ